มีมีพ่อแม่แม่แม่นะคะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่าอุ้ยทำไมหนูร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะเสียงนะคะเสียงแหล่นะคะทำไมหนูนะคะแบบแหล่นะคะแหล่แบบหืมนะคะบอกว่าเออแหล่เพราะเพราะนะคะแล้วก็ร้องเพลงนะคะแอดย่าชอบมากเลยก็คือเพลงนะคะเพลง เพลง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  อะไรนั่นแหล่แหล่แหล่ แหล่อะไรนะ ชอบทุกแหล่เลยนะคะแหล่สี่กษัตริย์นะคะค่ะค่ะน้องสาวที่น่ารักสวัสดีค่ะมาดูน้องกันฝากตาไปด้วยนะคะ <laughs> ชอบมากเลยนะคะชอบชอบนะคะชอบทุกเพลงเลยนะคะแล้วก็รักมาห้าปีนะคะสุดยอดมากเลยวันนี้ก็ต้องมีเพราะว่า เพลงของปู่นะคะหนูชอบร้องเพลงปู่นะคะปู่สอนเพชรนะคะรักมาห้าปีนะเหมือนกับหนูกลืนแผ่นไปเลยนะคะ <laughs> ขนลุกนะคะ <laughs> แหล่แพ้ท้องนะคะชอบนะคะแหล่แพ้ท้องนะคะคุณ เอฟ ซี นะคะแหล่แพ้ท้องนี่นะอุ้ยนะคะคนที่เป็นแม่จะรู้เลยใช่หมดเลยนะคะแอดย่าตอนท้องลูกนะท้องลูกคนโตนะคะ แม้แต่พ่อของลูกก็แพ้ด้วยกับเรานะคะคุณ เอฟ ซี แอดย่าแพ้ มีประวัติหมดเลยนะคะลูกคนโตแอดย่ามีประวัตินะคะย่าชอบกินนะคะชอบกินปลาปลาก้อยปลานะคะสมัยก่อนตอนที่แอดย่าเกิดลูกคนโตไม่มีไฟฟ้านะคะ <laughs> แล้วน้องชายแย่งกินแอดย่าร้องไห้นะคะ <laughs> แหล่แพ้ท้องนี่ใช่หมดเลยนะคะ <laughs> ยังพูดกับลูกอยู่เลยตอนนี้นะคะตอนนี้นี่เวลาแม่ชอบกินอะไรลูกก็จะหามาให้นะคะกินทุกอย่างนะคะ <laughs> แม่ชอบกินอาหารทะเลนะคะลูกก็ ซื้อมาทั้งทะเลสดทะเลแห้งนะคะเหมือนอยู่ทะเลเลยนะเนี่ยอยู่เชียงรายเหนือสุดยอดในสยามนะคะ <laughs> ค่ะน้องวันจ๋านะคะมาดูน้องกันค่ะ นะคะฝากตามไปด้วยนะคะ นะคะพี่ลงแฟนพี่ลงนะคะพี่สุชินนะคะพี่ๆน้องๆนะคะวันนี้ขอบคุณพ่อแขกแม่หนิงนะคะเมื่อคืนนะคะหนูจะเต้นนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ถ่ายรูปป้าแจงต้องตามว่าหนูมา <laughs> หนูน่ารักนะ <laughs> วันนั้นหนูเต้นนะคะ อู้นะคะ ต่อนนี้ไปแอดย่าถ้าหนูไม่ออกงานแอดย่าจะไม่หนีนะคะ คุยกับคนข้างกายแล้วนะ รอบนี้เตรียมตัวไปดีมากนะคะ แอดย่านะ อันไปเล่าให้ลูกฟัง แอดย่าไปไปกาญจนบุรีนะ แอดย่าไปหลายวัน แอดย่าชอบกินเนาะ ชอบกินของที่มันสุกๆดิบๆนะคะ <laughs> หาซื้อไม่มีนะคะ ลูกบอกว่าแม่กำทีนี้แม่เอาน้ำพริกไปด้วยนะคะ <laughs> แอดย่ามีความสุขนะ เราเห็นลูกเรามีความสุขอะแอดย่าดูนะ แอดย่าดูแล้วก็ดูอีก ดูแล้วก็ดูอีก ดูไม่รู้กี่รอบนะคะ ขนาดแอดย่าคลิปของแอดย่าเองนะคะ เมื่อคืนนะคะ หนู หนูจะร้องเพลงนะคะ หนูจะร้องเพลง นะคะ แล้วทีนี้หนูวิ่งนะคะ ใจเรานี่แป๋วไปกับหนูนะ ใจแอดย่านะ หนูวิ่งไปแบบ มันเวทีมันกว้างแล้วกลัวมันรื่นนะคะ คุณ เอฟ ซี และหนูก็วิ่งนะ โอ้ยลุ้นนะคะ เจ้าหนูนี่มันได้ให้ทำให้เราลุ้นตลอดนะคะ วันนี้น้องวันนะคะ ถ้าน้องวันไม่เต้นถ่ายคลิปสองคนนั้นมาเด้อน้องวันจ๋า <laughs> น้องวันเต้นด้วย ถ้าพี่สาวอยู่พี่สาวจะลากไปเต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เตรียมตัวนะคะ แอดย่าชอบนะคะ ชอบสนุกนะคะ คุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ <laughs> วันนี้ก็ขอส่งกำลังใจไปนะคะ พี่เจี๊ยบขึ้นหรือยัง แอดย่าจะตั้งอันนี้นะ คุณเตี้ยแอดย่าจะตั้ง ตั้งอัน ตั้งแจ้งเตือนไว้นะคะ ย่าตั้งแจ้งเตือนไว้นะคะ คุณ เอฟ ซี สนุกนะคะ แอดย่าตั้งแจ้งเตือนแล้วก็มันก็จะแจ้งนะ นะคะ ช่องยังไม่ขึ้นนะคะเนาะ ช่องยังไม่ขึ้น ช่องพี่เจี๊ยบยังไม่ขึ้น พี่เจี๊ยบกำลังไปตั้งใช่ไหมโอ๊ย สิบแปดนาฬิกาขึ้นหรือยังเอ่ยค่ะ คุณการอยู่นะคะ ทุกท่านทุกคน เกียร์ย่าอ่านผิดไหมนะคะ อืม ขอให้โลกใจดีกับหนูนะคะ ขอหนูมีคนรักมากมาย คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาลูกสาวที่น่ารักของเรานะคะ <laughs> วันนี้พี่ลงได้รู้ข่าวว่าพี่ลงทำมงกุฎไปให้หนูใช่ไหม พี่ลงทำมงกุฎไปให้หนูใช่ไหม อืม พี่ลงทำมงกุฎไปให้หนูนะคะ ได้ยินพี่ลงบอกวันนั้นใช่ไหม ฝากใจนะคะ ไปกับนกเถอะค่ะ <laughs> ฝากใจไปกับนก ให้ไปตกที่บ้านเธอนะคะ <laughs> อืม ดูน้องกันจ้านะคะ <laughs> รู้ข่าวว่าวันนี้นะคะก็ พี่พี่ลงนะพี่ลงทำมงกุฎใช่ไหมวันนี้ได้ยินว่าทำมงกุฎใช่ไหมพี่ลง ได้ยินข่าวนะคะทีมงานแอดนะคะเจี๊ยบค่ะ ยังไม่ไลค์ค่ะแอดยาชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีเจ้าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสวัสดีเจ้าเดี๋ยวอ่านกันเด้อสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า อืม สวัสดีเจ้าอ๋อยังบัไล่เตือ สวัสดีเจ้า อืม หนูขึ้นสามทุ่มโน่นน่ะเนาะเดี๋ยวเด้อแอดญาติอ่านก่อนนะคะคุณบุตรสบงนะบัวบุตรสบงสวัสดีค่ะบัวบุตรสบงนะคะวันนั้นแอดย่าเห็นมันเด้งขึ้นมาแอดย่าก็เลยไปทักนะคะ อืมแอดย่าเอาอันช่องนี้ไปติดตามอีกอันเด้อ อืม แอดย่าเอาช่องนี้ไปติดตามอีกอันหนึ่งอะค่ะทักทายทุกบ้านจ้าจ้าวันนี้ค่ะ วันนี้ไม่มีบ้านมีแต่เราสองคนนี่แหละคุณบุษบง เอฟ ซี ค่ะลูกสาวนะคะมีเราสองคนนี่แหละวันนี้นะคะน้องค่ะ ร้องสามทุ่มค่ะแอดใช่ สงสัยอันพ่อแขกต้องให้มีลำวงก่อนน่ะ ก็แบบ เอฟ ซี อ่ะถ้าน้องหนี เอฟ ซี ก็หนีนะคะจ้าคุณย่านะคะแอดย่าจันหอมเข้าไปกดอีกช่องแล้วนะคะดูคลิปอยู่นะคะตอนนี้ดูคลิปอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวอันมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแอดย่าหอมเด้อนะคะแอดย่าจันหอมนะคะพี่จันหอมนะจ๊ะคุณ เอฟ ซี <laughs> ค่ะ อืม ใช่ไหมใช่ไหมนะคะดูคลิปก่อนนะคะแอดย่าดูคลิปแล้วก็ไปติดตามนะคะ ชื่อช่อง เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี น้องต้นข้าวจ้านะคะเข้าไปทักทายนะคะไปกดติดตามให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ขอให้นะคะฝนอย่าตกนะคะฝนอย่าตกค่ะคิดถึงค่ะย่าจันหอมใช่จ้า คิดถึงนะคะ ช่องเดิมแอดย่าโดนปิดนะคะนี่เป็นช่องใหม่หมดเลยนะคะ ค่ะอันเก่าค่ะสบายดีเจ้าสบายดีเจ้า พอดีมันเหมือนกับอันเก่าเด้งมานะหลายคนนะคะเขาค่ะเล่นก่อนเดี๋ยวค่ะอะไรนะเขาเล่นก่อนครับเดี๋ยวผมก็จะอะค่ะอะไรนะเต้นเลยวันนี้ <laughs> <laughs> ปล่อยค่ะใช่ใช่นะจัดเลยพี่โลงจัดเลยจัดเลยจัดเลยเพราะว่าเวลาน้องเล่นจบอะคนมันหนีค่ะมันแตกมาค่ะมันหายหมดนะคะขนาดขนาดที่หนูบอกอะถ้าหนูขึ้นลำคนจะไม่หนีค่ะ มันมันแตกอะเวลาหนูไม่อยู่นะคะเวลาหนูต้นข้าวของเราลงแล้วนะคะมันแตกมันหายหมดนะคะพี่แขกเขาเล่นก่อนใช่ค่ะ <laughs> ใช่งั้นมันคนหาย <laughs> งั้นมันคนหาย มันหลายงานแล้วไงมันหายอ่ะพี่ คนมันหาย พี่แขกเลยต้องเล่นก่อน <laughs> คนมันหายนะจ๊ะ พี่แขกเล่นก่อนแหละดีเต้นไปเลยนะคะเต้นสนุกอุ้ยนะคะ <laughs> อิจฉาพี่โลงเอ้ยนะคะอิจฉาอิจฉานะคะอิจฉามากๆอิจฉาขนาดนะคนนะคะคนอยู่เหนือนะคะคนอยู่เจียงไฮ้นะคะ คนอยู่เชียงรายนะมันไกลไกลนะคะถ้ามันใกล้นี่อุ้ยนะ พิษณุโลกเอ็ดย่าก็ยังไปนะคะ พิษณุโลก ไปกลับแปดร้อยโลนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะแอปบุษบงขอบคุณจ้า คิดถึงกันเนาะ วันนี้แอดย่าก็เข้าไปดูนะคะ